โนวาเนี่ยผมต้องบอกกันว่าตัวโนวาเนี่ยจะเป็นตัวพัฒนามาจากตัว gen แรกก่อนเลย จะเป็นตัวรุ่นที่เขาชื่อว่าตัวรุ่น Arctic Zen แล้วก็จะเป็นในตัว Dunlop เนี่ยจะดึงออกไปจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Frostburg ส่วนโนวาตัวนี้เนี่ยที่หลังๆเนี่ยไม่ได้คุยเยอะ
Forsberg
เพราะเกิดจากว่าพี่ครับแม่งของไม่ทันอีกแล้ว
ขายดี
ขายดีอีกแล้ว
แล้วถ้าถามว่าถ้าเทียบกับตัวเริ่มต้นของ Omazz ล่ะ อันไหนดีกว่า <laughs> ต่างกันเยอะเลยพี่ต่างกันเยอะเลย
ดีกว่า ดีกว่า
แต่ราคาบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
แต่ ราคาโครงสร้าง pocket spring ที่ด้านในเป็นตัวสปริง ที่เน้นเรื่องของการยืดหยุ่นที่เขาเรียกว่า Freedom Coil ตัวนี้จะมีการบล็อกขอบข้างมาให้ทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้ว เรื่องของความนิ่งความเสถียรเวลาพลิกซ้ายพลิกขวา มันจะไม่ก่อให้เกิดอาการกันปิ้น และในกรณีการตัวนี้มาพร้อมบนพื้นฐานยางพารา2ชั้น มีตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่า Snow Temp และตัวโครงสร้าง Snow Gel ที่เป็นตัวโครงสร้างผ้าเย็น ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่ต้องการลดความร้อน เน้นความนุ่มแบบดูดวิญญาณ ตัวนี้เนี่ยจะมาบนพื้นฐานที่ว่าตัวยางพารา2ชั้นเนี่ยจะใช้ตัวเทคโนโลยีของ Omazz ที่เอามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ตัวยางพาราชั้นบนจะเป็นตัวยางพาราที่เน้นเรื่องของไวต่อแรงกด ตัวยางพาราชั้นล่างจะเป็นตัวยางพาราสอดชี้ขึ้น
ครับ
เน้นแรงต้าน ช่วยเวลานอนลงไปแล้วจะเน้นผิวบนที่มีความนุ่ม แต่ base ข้างล่างจะมีความกระชับ และที่สำคัญด้านบนทั้งหมดจะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวขนห่านเทียมครับพี่ ที่ทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้วจะมีความนุ่มเนียนฟู และที่สำคัญมันจะเป็นการ boost ความเย็นให้มันส่งผลมาให้